สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็กลับมาพบกับรายการปันน้ำใจต้านภัยมะเร็งนะครับรายการที่เราจัดทำขึ้นโดยมูลนิธิหมอหมูสู้มะเร็งนะเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งยากไร้นะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผู้ป่วยมะเร็งอีกหนึ่งรายนะครับก็คือคุณศวรรยานะครับหรือว่าชื่อเล่นก็คือคุณแรมนะครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตสวัสดีคุณแรมก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อศวรรยาโพธิสุวรรณค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ
อยากให้คุณแรมช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าคุณแรมเนี่ยตอนนี้ป่วยเป็นโรคมะเร็งชนิดไหนกำลังทำการรักษาแบบไหนอยู่นะครับก็รบกวนช่วยอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจหน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ ฉันเป็นผู้ป่วยมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกระยะที่หนึ่งจ้ะ แล้วก็รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลลพบุรี แล้วการใช้แสงยี่สิบห้าแสง แล้วก็ฝังแร่สี่ครั้งค่ะ
เออเห็นเพิ่งไปผ่าตัดที่คอมาเป็นอะไรครับ
เป็นไทรอยด์ค่ะ
อ๋อเป็นผ่าตัดไทรอยด์ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องโรคมะเร็งเนาะ
คุณหมอมะเร็งให้ไปผ่าออกด้วย
แล้วแล้วตรวจแล้วมีเชื้อมะเร็งไหมครับที่คอครับ
ยังยังไม่ทราบค่ะ ยังรอลุ้นอยู่เหมือนกัน
โอเคครับก็อย่างนั้นก็คือคือแล้วไอ้เรื่องที่ทำการรักษาเรื่องเกี่ยวกับเอ่อเรื่องมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยตรงนี้จบการรักษาไปแล้วหรือยังครับ
เพิ่งจบไปรอบแรกค่ะ แต่หมอให้เราติดตามผลอีกค่ะว่ามันจะกลับมาอีกหรือเปล่าค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นอยู่ในช่วงที่ติดตามการรักษาอยู่นะตอนนี้ต้องไปหาหมอทุกกี่เดือนครับ สำหรับเรื่องของมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก
ทุกสามเดือนค่ะ
ทุกสามเดือนนะครับโอเคก็ตอนนี้ก็รอรอดูว่าผลชิ้นเนื้อของตรงที่คอตรงส่วนของไทรอยด์จะเป็นอะไรอย่างนั้นถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับก็ทราบข่าวว่าเพิ่งจะออกมาจากโรงพยาบาลวันนี้อะเนาะก็เราก็นัดกันตั้งแต่ก่อนก่อนผ่าตัดแล้วแต่บังเอิญว่ากว่าจะจัดการอะไรหลายๆอย่างนะครับก็มาพร้อมกันตอนหลังจากผ่าตัดไปแล้วเนาะก็โชคดีที่ยังมีเสียงนะครับเพราะว่าบางคนผ่าตัดไทรอยด์บางคนอาจจะเสียงไม่ค่อยมีนะครับก็ยังดีที่ให้สัมภาษณ์ได้นะครับอยากให้คุณแรมช่วยเล่าให้ผมกับคุณผู้ชมฟังหน่อยครับว่าที่คุณแรมเนี่ยมีความยากลำบากที่ขอความช่วยเหลือผ่านมูลนิธิหมอหมูสู้มะเร็งเนี่ยมันมีความยากลำบากอย่างไรบ้างครับในช่วงที่ทำการรักษาเรื่องเกี่ยวกับโรคมะเร็งอยู่ตอนนี้ครับ
ใช่ค่ะ จ้ะก็มีความยากลำบากคือเราไม่ไม่มีรายได้เลยค่ะ ช่วงนี้ คือรถก็เข้าไฟแนนซ์ไปแล้วไม่ไม่มันไม่มีค่ารถค่าใช้จ่ายอะค่ะ ก็เลยมาขอพึ่งที่มูลนิธิอะค่ะ เพราะเรารับจ้างเลี้ยงเด็กได้สามพันก็เจ้าของเขาก็ ยังมีปัญหาเรื่องเงินก็ยังเขาก็ยังไม่ได้จ่ายเราหรอกค่ะก็เลยยังไม่มีเงิน
เท่าเท่าที่ฟังดูตอนนี้คือยังมีรายได้จากการเลี้ยงเด็กใช่ไหมครับ
จ้ะแต่ก็เขามีปัญหาเรื่องเงินเขาก็เลยยังไม่ได้ให้เรา
อ๋อโอเคก็คือยังติดค้างเรื่องเงินกันอยู่นะครับแต่ว่าโดยทั่วไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็ทำอาชีพรับจ้างเลี้ยงเด็กอยู่อย่างนี้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วใช่ไหมครับ
เพิ่งเพิ่งทำตอนเป็นมะเร็งอะค่ะทำงานไม่ได้
โอเคก่อนหน้านั้นทำงานอะไรพอจะแจ้งได้ไหมครับ
รับจ้างทั่วไปค่ะได้วันละสองร้อยสามร้อยอะไรอย่างเงี้ย
พอช่วงเป็นมะเร็งนี่ก็เลยทำไม่ไหวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็เลยต้องเปลี่ยนอาชีพเนาะ
ค่ะ
แล้วก็คือตอนนี้ก็คือเอ่อที่ที่เราไม่มีรายได้เนี่ยเป็นระยะเวลานานเท่าไหร่ล่ะ
สามสี่เดือนแล้วค่ะ
สามสี่เดือนไม่มีรายได้เข้ามาเลยเนาะ
จ้ะ
โอเคแล้วเวลาไป โรงพยาบาลเนี่ยมีค่าใช้จ่ายอะไรไหม
มีค่ะ ค่ารถถ้าไปที่ลพบุรีรักษามะเร็งก็ประมาณสองร้อยกว่าบาท แล้วก็อันนี้ไปกรุงเทพไปรัฐวิถีรักษาคอไทรอยด์ก็ประมาณห้าร้อยกว่าบาทต่อเที่ยวอะค่ะ
เออแล้วอันนี้เนี่ยถามถามหน่อยได้ไหมครับว่าแล้วตอนนี้ที่ไม่มีรายได้อยู่สามสี่เดือนเนี่ยแล้วนำเงินที่ไหนมาสำหรับใช้จ่ายตอนนี้อะครับ
เออเอาเอารถมีรถเก่าๆอีกคันหนึ่งไปเข้าไฟแนนซ์ไว้อะค่ะ
อ๋อโอเคเอารถไปเข้าไฟแนนซ์ไว้นะถามอีกนิดเดียวนะครับตอนนี้เนี่ยคุณแรมเนี่ยอยู่คนเดียวหรืออยู่กับครอบครัวครับ
อยู่กับน้องสาวกับแม่ก็แบบเขาก็ อยู่แล้วก็หลานคนหนึ่งด้วยค่ะแต่คือเขาแยกครอบครัวไว้หมดแล้วเราเราไม่มีครอบครัวอยู่กับหลานสองคนที่กินด้วยกัน
เอ่อตอนนี้อยู่ที่บ้านของตัวเองใช่ไหมครับ
จ้ะ
ก็อย่างน้อยก็อย่างน้อยก็ยังยังไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องต้องเช่าบ้านเรื่องอะไรเนาะโอเคก็ตรงนี้เข้าใจละโอเครบกวนคุณแรมช่วยยืนยันให้ผมกับคุณผู้ชมที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับได้ช่วยเอ่อได้มั่นใจนะครับว่าเรื่องราวที่คุณแรมเล่ามาทั้งหมดนี้
ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับ
จ้ะฉันชื่อนางสาวศวรรยาโพธิสุวรรณขอ เรื่องราวทั้งหมดที่พูดในวันนี้เป็นเรื่องจริงทั้งหมดค่ะไม่ได้โกหกค่ะ
ผมก็ได้รับฟังเรื่องราวของคุณแรมนะครับแล้วก็เข้าใจถึงความยากลำบากเนอะในในช่วงที่เรากำลังเจ็บป่วยนะครับไม่สามารถที่จะทำงานได้เต็มที่แล้วก็เปลี่ยนอาชีพมานะครับพอเปลี่ยนอาชีพมามาทำงานที่พอจะทำไหวก็ยังไม่ได้ค่าแรงนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยก็ขาดรายได้ประมาณ สามสี่ เดือนแล้วนะครับแล้วก็เรายังต้องทำการรักษาอยู่ซึ่งตอนนี้ก็มีเรื่องแทรกซ้อนขึ้นมาก็คือเรื่องของที่ไทรอยด์ยังไม่รู้เลยว่าจะต้องทำการรักษายังไงบ้างยังไม่รู้เลยว่าผลชิ้นเนื้อจะเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นความยากลำบากในการเดินทางไปแต่ละครั้งก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับไม่รวมค่ากินค่าอยู่นะเฉพาะแค่ค่าเดินทางอย่างเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นภาระแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมเข้าใจตรงจุดนี้นะครับเราก็ผมในนามของประธานมูลนิธิหมอหมูสู้มะเร็งนะครับผมก็จะได้มอบความช่วยเหลือส่วนหนึ่งนะครับเป็นเป็นความช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับก็เป็นเงินบริจาคที่ผมได้รับผ่านมูลนิธิหมอหมูสู้มะเร็งผมทำหน้าที่เป็นเพียงสะพานบุญเท่านั้นนะครับที่จะนำเงินบริจาคของคนที่ได้ ติดตามชมนะครับในเพจหรือว่าชมคลิปนี้นะครับที่บริจาคเข้ามาก็นำมามอบให้กับผู้ป่วยมะเร็งยากไร้ก็ผมก็จะขอมอบความช่วยเหลือนี้ไปให้กับคุณแรมนะครับเป็นความช่วยเหลือเบื้องต้นอย่างที่ได้แจ้งไปแล้วนะครับและผมยังได้ขึ้นเบอร์บัญชีของคุณแรมนะครับก็ทั้งเบอร์บัญชีและเบอร์มือถือนะครับท่านที่ได้รับชมคลิปนี้แล้วอยากจะช่วยเหลือคุณแรมนะครับท่านสามารถที่จะบริจาคโดยตรงนะครับไปที่บัญชีของคุณแรมนะครับได้อย่างที่ผมขึ้นไว้ข้างจอนี้นะครับก็หวังว่าคงจะมีคุณผู้ชมนะครับที่ได้รับชมอยู่และได้ให้ความช่วยเหลือนะครับแล้วก็สำหรับผมตอนนี้เนี่ยก็เอ่อรบกวนเวลาของคุณแรมมาเนื่องจากว่าเพิ่งจะกลับมาจากโรงพยาบาลจากการผ่าตัดนะฮะถ้าสังเกตก็ยังมีภาพก๊อซปิดอยู่ที่คออยู่เลยนะครับก็ไม่อยากจะรบกวนเวลาพักผ่อนนะครับก็อยากจะให้คุณแรมได้ไปพักผ่อนนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องขออนุญาตที่จะลาคุณแรมไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขออนุญาตสวัสดีนะครับ
จ้ะสวัสดีค่ะ